การพูดคุยกันอะมันต้องใช้เวลา คิดก่อนว่าจะพูดอะไรดี แล้วก็ค่อยๆพูด เคล็ดลับของพี่ลีวายคือ กำแพงหลักๆของพวกเราเนี่ย1วัฒนธรรม2ภาษา การพูดคุยกันอะมันต้องใช้เวลา สมมติว่าเรามีแฟนคนไทยเนี่ยพูดกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าใจแล้วจบกับเขานี่ก็คือเตรียมภาษาในหัวเนี่ยคิดก่อนว่าจะพูดอะไรดี แล้วก็ค่อยๆพูด เคล็ดลับของพี่ลีวายคือ พูดไปลูบไป ลูบแขนเนี่ย มันคืออย่างนี้ ไม่ได้จะว่า แต่อยากให้ปรับหน่อยมากกว่าการพูดคือฟัง อย่าพูดอย่างเดียว อย่าพยายามที่จะบอกสิ่งที่ตัวเองอยากจะบอกอะ ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันเสียใจแบบนี้ ฉันเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้ แต่ฟังเขาหรือยัง ถ้าเราพูด เราบอกว่าเราเสียใจ เราเสียใจเพราะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นอะฟังเขา ให้เขาได้แก้ต่าง เหมือนในชั้นศาลก็คือ ให้จำเลยได้พูดบ้างนะ โจทก์พูดอย่างเดียวเลย ไม่ได้